เป็นเที่ยงป้าหิวข้าวก็ดี
สบายดีเด้อพี่น้องมานั่งถ่ายป้าดำโดนเติบ เพิ่นไปหาหน่อไม้ว่าซะ
ทอดแต่เฮิงเลย
ถึงเติบเลยเฮ้ย
โดนเติบ
สบายด
ป้ามีแต่ขี้ตก
ี พ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ไปละ
พักแวนโป่งใหม่
ไปละอันน่ะแซ่น่ะ
อยู่ในที่กล่องงัว
เอาเอามาเบิ่ง
เออ
บนเพื่องนะเด้
ด้วย กินขี้งัวที่เสมอนี่
เพื่องเพื่องเงานั่นเด้
อ้าพี่น้องห้ามรีมือนี่สิได้กินผักแวน
มันบ่มีได้บอนอื่นฮะก็ว่ามีแต่นะ
เบิ่งหาหน่อไม้นี่ได้หลายอยู่
เอากุย
ป้าไปปอกเอาคักแน่
บอสอบซื่อๆ
ได้หลายอะไรพี่น้องเจ้าสิเต็มตา
มาพี่ตี้เฮ้ย
บอกอยู่พี่บ่
อืม นั่งเกาะกินแล้วมันเย็น
เตียงกับบ่ได้เอามาเนาะ
นั่งขี้ดินนี่แหละ
จะไปหากระไพเอ่ย
สบายดี
ไปคนเดียว
สบายดี
โอ้ป้าดำไปคนเดียวพี่น้อง
ท่านผู้ชมเนาะที่หักแพงทุกท่าน อาตัวได้หลายอิลิประดำ อ่าหน่อไม้พอดีแกง
หน่อไม้งามเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เขามาชมช่องสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้มาเฮือนป้าดำอีกแล้ว
บังดู
มาเฮือนป้าดำเมื่อนี้มีข่าวดีพี่น้อง
บังดู
มีข่าวดีมาบอก
เนาะ จะแม่นอยากพังประมาว่าว
งัวกับหก
แล้วมายืนมาเฮียงอยู่ โอ้ย น่ะจังหน่อยก็ยับมาอีกแล้วนะนะนะ
น่ารักจุงเบย
นะ น้ำอีกเลย เสียดายงัวประดำตายท้องโตพี่น้อง
ตายตายสองบ่
แพง แพงเท่าใดแพงตาย
สองบ่ตาย เฮาละ
โอ้ยจักสิตายขายเอาเงินเด้เนาะปะดาปะเมา
เฮาเฮาเฮาละว่าสามสองเนาะ
สามบ่
สามทั้งตัวมันรู้ออกหันเด้ ตัวหนึ่งก็รู้ตายตัวสองก็ แม่มันหันเด้แล้วก็ตัว
ปะเมาสิเว้าหยังก็
เด็กสิว่ายังแล้วสิมา
ออกมาบ้านป้าดำมีข่าวดีจ้ะวะ
ของว่าไปถ่ายเอางัวก็ถ่ายเอางัว
มึงดูของมันนำมาอยู่พุ่นน่ะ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 โอ้
มันจะกินเปลือกหน่อไม้
น่ะนำป้าดำป้าดำ ออกมาเมื่อนี้นะมีข่าวดีได้มาพังดู
อือหือ
เอาดียังเลย คือเป็นตาดีแท้
นั่งลงมานั่งลงกันนี่
ไปหมาเขาเบื่อก่อนที่
ที่ไปซะมาเขาเบื่อ คือบ่ให้ไอ้เพียงมา
ป้าเมา
ตัดไป
ฟังบอกข่าวดีให้ป้าดำฟังดู
มาบอกข่าวดีให้ป้าดำ ฟัง ว่านนี่เนาะมาถ่ายคลิป ไปนะ มีเอื้อยใหญ่เพิ่นเอื้อยเพิ่นซอยเข้ามาให้ไปซื้อบ้านประตู ให้ไปซื้อโอ้ยโอ้ย ให้ไปซื้อบ้านประตูแต่ว่ายังบ่เพียงพอพี่น้องเลย อักก็ได้หาพันบาทเนาะ แต่ว่ามูลค่ามันน่ะเจ็ดพันบาท มูลค่าบ้านกับค่าอุปกรณ์ กะฮะกะ ได้ซ้ำซ้ำนั่นแหละพี่น้องหาหาพันกันเนาะ ก็ฟังไปเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้สิไปสั่งแหละพี่น้องไปสั่งมาละ
ที่สั่งมาได้ได้จะได้เป็นบ่พอ
อะ บุพ่อก็สั่งแล้วแหละ
สั่งไว้แล้วบ่
แม่น สั่งโลด
เออ
มันจีกระเทินเขาเอามาส่ง
เออ
เพราะว่า เสียคงบริการเพิ่นให้เอามาโลดเพิ่นว่า
เพิ่นให้เซ็น
เออ
เพิ่นให้เส้นเพิ่นว่า
เป็นนะบ่
แม่นคันบ่มีอันผู้ใหญ่ซอยก็
เออ
ให้อันป้าดำขายเขาให้โลดเพิ่นว่าถ้าแล้วเขา
สบายดีเนาะ
โอ้ โห โอ้จู่โจมอีกได้เสียก็ได้โอ้ยังว่าใจขนาด
หมายสั้นที่ว่าเสียบ่เนาะ
ย่อมเสียอยู่ยังว่า ป้าเมาเอ้ยมาเอาโลดว่าสันของป้าดำบ่ว่าสันเอาให้พ่อโลดว่าสัน
เออของคนหูอยู่ว่าประดามัน
แม่น คันผู้ใหญ่เพิ่นซอยก็แห้งดีเนาะกัสธุอ่ะขอบคุณทั้งเอื้อยเนี่ยเฮ้ยเอื้อยละไม้เฮา
ดีใจอยู่เอ้ยได้ยินข่าว
ดีใจดีใจแห้งแห้ง
ขอบคุณเอื้อยเอื้อยละไม้กับเอื้อยอำพร
ขอบคุณเด้อไอ้เอ้ยที่มาซอยเรือ
เอ้ยสนธยาบ่
สื่อบานประตูให้กะบุญคำนำสู้ให้อยู่ดีมีแห้ง
มีเอื้อย เอื้อยสุนทยา
อันนี้อายุหมันคนยืนให้ลุงให้เรื่อง
สามคนบ่
ขึ้นไปเรื่อยๆยิงๆขึ้นไปเด้อขอบคุณหลายๆเกิดทั้งสองนะที่สามบ่
อืม เดี๋ยวสีเว้าเดี๋ยวสีเว้าเงินน้ำลังว่ามีของไผแน่
ขอขอบขอ ขอขอบคุณเอื้อยทั้งสามเด้อบ่ เงินภายแหน่กะจังสรุปน้ำลังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอื้อยทั้งสามคนนี่แหละ
โดย
โอ
เนาะที่ช่วย้เหลือเขามา
ย
โดย
ก็ขอ
งัวประดามก็อยากกินหน่อไม้
ให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรง
อย่ามาคมสันใด
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยเด้อ อันเว่ายังก็มาพังน้ำงัวก็ได้ โอ้ย
<laughs>
ที่เมตตาประดำ
เว้ายังบ่เป็นเว้าบ่จักคนจักงัวโอ้ย
มันหูพี่น้องเอ้ย
ขั้น ขั้นบ่าวสลามบ่วนก็งัวมาวนพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นบ่าวสลามอยู่กับบ่าวสลามแล้วสิมาวนแหม่
จะเป็น
<laughs> ว้าวยังบ่เป็นว่ามึงดูมึงดูสิมา
ลูก เบิ้งที่ว่าให้พี่น้องฟัง ลูกชายเพิ่นน่ะกะ เบากับกะซอยคือกันนะเฮ้ย
โอ้ยน่ะ
กะซอยจังได้ซ้ำนี่
บ้านบ้านประตูเทิงน่ะก็มีแต่บางใหญ่ได้นะ
เบากับซอยบานประตู
หมื่นหนึ่งเลยนะประตูเทิงนะ
แล้วก็เนี่ย
แต่ข้าวแต่ข้าวเพิ่นไปทำงานพี่น้อง
กระดานไฟ กระดานไฟกะเบากับตันซอยแม่ฮะ
อืมแต่ข้าวไปทำงาน
กระดานไฟเดินไฟ
กะซอยหลายอันหลายแนวเลยพี่น้องเลย
เดินไพ่ทางตารางในการบ่าวกัปตัน
แม่น ป้าดำแม่นสิได้ไปหาเงินเลยอยู่เพื่อนเนาะ
ประดามอยู่เฮือนบ่ได้ไปหาเงินทางใดหาแต่แต่ข้าวลูกยังน้อยผมไปตัดอ้อยตัดปอ
เลี้ยงงัว
<coughs> หาหาแต่กี้ก็ได้พารับจ้างเกี่ยวเขา
บ่าวกัปตันแบ่งให้แม่ก็ตั้งแต่เพิ่นข้าวเพิ่นไปทำงาน
ทำงานอยู่เมือง
กับ
อืม
ไทย
บ่าวแพงบ่เลยพี่น้อง
บาดบ่ได้ไปทำงานกะลูกก็ให้กันให้กับพอได้กินให้บ่หลายแล้วมัน
แมน พอได้กิน บ่พอสิจุบหยัง
บ่พอแบบว่าเป็นก้อนเป็นหน่วยเนาะ
บ่าวเทินไปทำงานกะฮะก็ได้ถอนสี่บ้านนั่นแหละพี่น้องปกติบ้านใหญ่มันมีหาบ้าน
แม่น
แล้วก็ได้สี่บ้านเนาะเก็บออมมา
อืมแล้วก็ให้แม่พ่อแม่กินใส่กันนะบ่เทินหาแล้ว
แอนก็นำลูกกันแล้วเนาะ
ใส่จ่ายก็ได้บ่ได้หาหยัง
สาวแพงเพิ่นกะซอยคือการสาบนี่เด้พี่น้องโบกนะโบกเพื่อนนะ
อืม
สาวแพงนี่เอาเงินให้มาสาบเฮือนเลยเนาะ
สาเพื่อนกับสาแพงเลย
กะซอยคือการ
สาแพงกับซอยหาแสนพี่น้องเอ้ย
ช่วยคนละเด็กละหน่อยพี่น้อง
สาแพงกับบ่าวเทิน
เอากูกูซอยผู้เล็กผู้น้อย
ไผไผกับครอบครัวไผมันเนาะ
แมนเอ้ย
แม่น
โอ้ยโอ้ย
สิไปซอยจนแล้วจนถั่วมันก็บ่ได้
โอ้ย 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 ฮะ
เอ้ย
ฮะมึง
มีกับบ่ได้มีหลวงมีลายเนาะมีพ่อกระเทิน
อืม มีพอกระเทินวะ
มี พ่อกระเทินพ่อได้กินได้ใส่ นี่ก็ได้
<laughs>
เพื่อนน้องก็ได้
ชีวิตข่อยแล้วมันพ่อกระเทินบ่
เออ
เกิบมีเกิบกับเกิบขาดขาด
<laughs>
ชีวิตพอกระเทิน
<coughs> ประดำคอผ่ากัน
พ่อกระเทิน
<coughs> ไปบอก เอฟ ซี อันประดำเนี่ยเด้อว่า ผากแวนมาให้ประดำซองวงนะวงหนึ่งนั้น
ฝากไปบอกยังเพิ่นส้มอยู่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่
เออกับผากบอกประดำผากบอกนั่นนี่แหละ ว่า
อืม
แวนนั่นฮอดแล้วซองวง ต่างก็ฮอดแล้ว แล้ววงหนึ่งนั้นประดำแบ่งให้บ่าวกัปตันวงหนึ่ง
ตัวนา
อืม แต่ก็ขอขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากมาให้ประดำ ได้ใส่ แหวนก็ได้
อัน
ขอบคุณหลายๆขอให้บุญขับนำสู้ให้ถือหวยเด้อถือเลขถือหวย
เพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นยังได้เพิ่นยังได้มานอีกแล้วนะเพิ่นคอยเราถือหวย
ขอให้ถือหวยเด้อและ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 อันมาเติมให้ป้าดำอีกเนี่ยเด้อ เอฟ ซี ป้าดำผู้ผากแวนน่ะ
เออ
ยังขาดอีกสองพันบาทได้บานประตูน่ะสิไปเซ็นนี่สิไปเซ็นให้ป้าดำนี่
มือได้เลขออกมือมือวันที่หนึ่งแล้วเนาะ
ขอให้ร่ำให้รวยให้ถือหวยเด้อให้ลุ่งให้เรื่องกว่าเก่า ให้มีอายุหมั่นควรยืนนวิทย์จากโรคโควิด อยู่ดีมีแห้งเบิดครอบครัวเฮือนซ่านนั่นแล้วเบิดสุขุสุคน ป้าดำก็ดีใจแห้ง
ดีใจบ่เฮ้ย
ดีใจแล้วบ่เคยได้เนาะ
อ่าเถอะ
ได้แล้วก็ดีใจเลยเฮ้ย
เองก็ดีใจน้ำโตคือการ ดีใจน้ำปลาดำน้ำพี่น้อง
ถึงบ่แม่นแหวนทองกับแหวนเงินก็ยังดี
ผมดูหนาวนอยู่ อืมเป็นจังได
ถ้าสิเขาไปปอกอยู่ในมันปัดฮ้อนปอกอยู่นอก
อืมมึงเป็นจังได มึงคือวนแท้
อืม
เอาเขาไปปอกอยู่ในแค่นี้นี่นะฮ้อนก็
เอาไหม
อืม
อดเอา
แม่นสะดวกสบายอันนี้โว้ย
อึกกระทึกอยู่
บ่พี่น้องมันจึงมีสีสันให้มันวนโลดสีซับมันเบิ่ง มันเป็นจังได
<laughs>
ฮะ ว่าหยังกระโบเป็นว่าอูนี่ห่วย
เมื่อประดามีสื่อได้อีแว่
กัดสั้นก็สิบ่มีสีสัน
อีป้อง
อีเบ้อีปัง
อืม
ตีมันแน่ตีมันออกไปแน่น่ะสิมาโคมหอดหัว
อีไล่งามๆน่ะตายซ้ำพี่น้องเอ้ยประดามจะมาขึ้นหอด อีด่างใหญ่ก็ตายไล่บักงามๆน่ะก็ตาย
ตายจากโตไง
ม่านเบิดสอง แม่ม่านเบิดสองตายสองก็เป็นสี่
ตายสองโต
โอ้ย เป็นสี่เผื่อเอื้อห้าว่าสามบันแห่งสี่ผู้พี่น้อง
อืม สี่อะไรถึงลูกมัน
ของลูกมันพร้อม
อืม
ของม่านท้องบักใหญ่ตายคาท้อง
มันตาย แม่ม่านตายเนาะ
อืม
โอ้ยแป้งอีแวน เบิ้งจะมากินฮอตส่งอยู่ในกระโตนี่นี่ มีสีสันบ่มีสีสัน ไป
โหดเนาะ
มีสีสันปลาเมาหมากแบบนี้ นี่ไปแม่ ให้ปอกอยู่ในเฮือนกับว่าบ่มีสีสันมันห่อนพอ
วน อยู่อยู่ทางนอกเนาะพี่น้องส้มเบิ่งงัวเบิ่งหยังไปพร้อม
อืม
ชมบรรยากาศรอบๆก็
แม่น
เออถ้าเบิ่งต้นปลาดำแกงเนาะกับกินเนาะพี่น้อง
แม่น
พี่น้องถึงขันแกงแล้ว
ใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้ว
ป้าเครื่องหมอบักไง
แซ่บๆอร่อยมานี่ซุ่มกัน
อย่านางอย่านางตำอุบลเด้คือเป็นใบค่ะแท้
ไม่ใส่
ป้าพี่น้อง ออนซ่อนอันนี้นะอันนี้พักแหวน อืม เป็นยังจะงื้อฮื้อนี่
บังเอิญก็นี่
หิวเขา
แต่เก่าทำนี่มันมันเบิดแต่ได้น้ำมันแก่ด้วยแหละ บังเอิญก็นี่ แป้งนัวลงก่อน น้ำตาล จะเข้มหรือจางแล้วนะ
เมื่อนี้
ซีมมาก่อน
เมื่อนี้สิมากินข้าวอยู่เฮือนเอื้อยพี่น้อง
แกงใหม่สู้กันแซ่บๆมื้อนี้ วันผ่าตะวันนะ
วันศิลมื้อนี้
เนี่ยพอดีแล้วบ่หัวอะไร จางเค็มบ่ได้ก็ซีมเบิ่งซอยกัน เอาผ้าบางแงะลงก่อน
ผักมังแงะ จะปลูกเองบ่ผักมังแงะ
เออ
ผักขะแยงพี่น้องก็แปลว่าแล้วแล้วได้นี่
เออ
คันเอาผักขะแยงลงนี่ถือว่าแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นี่ซาแพงมันเด็ดหากมันออกมาพี่น้อง
หากมาล่างเป็นเป็นซีบน้ำแล้วได้นางเลยค่ะ
อืม ใส่ติบขาวเนื้อ
นี่นะ
หิวข้าวจน
เมื่อนี้กินข้าวอยู่นอกเฮือนเบิ่งพี่น้องอยู่เฮือนมันคือคือเตาอบแท้
อืม มันห่อ
ปิกนิกนอกบ้าน
ปิกนิกนอกบ้านนี่วะ
ใช่แล้ว
ประมาณว่า ไปปิกนิกก็ว่าไปช้อปปิ้ง <laughs> อะไรอยากหัว
ว่าบ่ถือ
เฮาบอกว่าปิกนิกปิกนิกอยู่กับบอกปิกนิกนำช้อปปิ้งเราอะ
บอกมึงว่า
ว่าบ่ถือเนาะ
ไปช้อปปิ้งกับไปเที่ยวแต่ว่าเฮ้ย
บ่แม่น คนความหูหน่อยแล้วมันเว้ายังบ่ค่อยถือพี่น้องเอ้ย คน คนประสบการณ์บ่หลายเนาะ
แม่
มันก็เว้าผิดเว้าถูกแหละเนาะ
อย่างดีว่าภาษาอังกฤษมาปึ๊ด
ขอโทษขออภัยหลายๆคลิปปล่อยออกไปเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเว้าผิดไปอิดบล็อกนะสิบหกก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปปารี ปะเมาเว้าถึงอิดปะเมาว่าสิบเก้า ปะเมาย่านสาวแพงญาติเว้า มันเด้อกินน้ำกันเด้อแกงใหม่หอมๆ
เด้อแซ่บ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ๆแซ่บๆน้ำกันพี่น้องกินก่อนน้ำกันแซ่บๆเออมาเด้อแกงหน่อไม้ ตอนเที่ยงเนาะ
อะอื ม
เที่ยงที่ <laughs> บ่แม่นบ่ายสามแล้วบ่
บ่ายนะหิวจนท้องแห้งปานนี่นะ
ตอนบ่าย เอามาโจกเขานะ
หิวจนสีเป็นลมจนนั่งกินปิ้งไก่เบิดปิ้งหนึ่งเลย
เอ้าพี่ไก่อยู่ใส่เขา
มากินเล็ดแล้วมาแต่ห่านเสียคง ไปเลือกบ้านจะสิเป็นลมเนาะหิว
เผื่อจะเลือกได้นะมันก็หลายอยู่มันหนักตัวแตกตัว
หนา
บ่นะ
หนาจนซีด
แป๊บเดียวนึงเหือกอะบ่ได้โดน
อัน ตัวมันเด่งมันด่างก็มีได้
ไปเลือกอันนั้น เครื่องอุปกรณ์ ยังบกครบซ้ำทาสีอามาซะก่อน
เสือยังไป
อุปกรณ์เบิด
ยังไปซื้อ อุปกรณ์บุกครบ
เออ
ถ้าแป้งคือจีกินน้ำลายกอกๆนะ อืมแล้วมาแซ่บแต่อืม แซ่บเฮ้ย
การมากี่ล้อก่อน
อาหารบ้านนอกเฮาแบบนี้แหละพี่น้อง
อืม น้ำลายแตกเด้กัดเบิดหน่วยบ่เคยจักเถื่ออืม น้ำลายแตกเด้ว่าเราจุดกลืนน้ำยังคือกัดได้วะ จักไผว่าเอิ้งฮะว่ากัดมักพริกร้อนน่ะอย่ากัดเข่งบีมันแตกว่ะ
ปาลี
ประมาณว่าขั้นขั้นสั่นแห้งเคยไปแตกอยู่ท้องก็ว่าซาบีมัน ข้าว่ากัดเบิดหน่วยมันบ่เผ็ดแม่นบ่อยู่ปลาดำ แม่นอยู่บ่
มันก็เผ็ดนั่นแหละค่ะมันเผ็ดเนาะ
<laughs> หาว่าบี้มันแตกหาว่ากัดเขิง
อันนี้ หาว่าว่ามันเพชรมันก็เพชรนะมันสิไปไหมใส่หันดีว่ะเพราะว่าอะไรเพิ่น หลายคนกับ เอฟ ซี ก็สิดีใจน้ำปลาดำเนาะ ใครก็เห็นดีว่า ถึงคิวปลาดำแล้วอาจารย์ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ขอบใจหลาย
แล้วก็มีอัน เอฟ ซี ผู้หนึ่งเล่าว่าถูกๆกับปลาดำก็มีเล่าว่าเออแม่นความเนาะพี่น้อง
อืม
ถูกๆกับปลาดำก็ร้อย
ก็มีคือกันสับปนคนเล่แหละแต่
แม่นหลายนะพี่น้องเราถูกต้อง
ผู้รวยกว่าประดำก็หลาย
แม่นผู้รวยก็หลาย
อืม
ผู้ถูกกลัวกะลายบ่
โดยพี่น้องปลาดำกับผู้รวยก็มี
อืม เออผู้รวยก็มีพี่น้องประดำนะ
แม่น้องอาเต้อะไรพี่น้อง
อืม
<laughs> รวยก็เฮือนเพิ่นเนาะผัวเพิ่นหาเงินเก่งเฮ้ย
แม่น
ก็ซ้ำแบ่งความอยู่ความกินนี่แหละพี่น้องเลยน้องกันเนาะ
อืม ก็ให้อยู่เนาะหงก็ได้
แม่น ก็ได้ใส่เล็กน้อย
ให้พอได้ใช้เล็กน้อยแล้วก็ความอยู่ความกินเขาก็ให้กินอยู่
แม่น แม่น้องอาเต้ยายเกี้ยวก็ให้ความอยู่ความกิน
อืม เขาสิมาให้จนว่า
<laughs>
สมบูรณ์จนห่างจนมีเขาก็บ่ให้แล้วเนาะเขาก็ครอบครัวเขา
แม่น อยู่คนละครอบครัวทำนี่ก็ทำนี่ก็ดีใจเนาะ
จำนี้ก็ยังดีแล้วเขาหายจำนี้ก็ได้
ประดำ
เดี๋ยวเขาก็ให้ซื้อสิซื้อแพร่ให้เขาก็ซื้อน้องนงก็ได้ก็ได้น้องเขาอยู่
โดย น้ำใจเนาะอันนี้ก็เอื้อนน้ำใจเอื้อใหญ่เพิ่น เอื้อใหญ่ทั้งเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะสามสามฐานว่าสะ แพง
โดย
เดี๋ยวบ่แล้วจังสิสรุปให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าผู้เท่าใด ก็ขอขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเนาะทั้งสามฐานที่ช่วยเหลือประดำ เพิ่นก็บ่ได้ว่าที่เห็นว่าถูกว่ายากแห้งดอกพี่น้องซอยทิ้งสิ่งที่มันขาดเนาะ บานประตู
แม่น
อันนี้เขาเว้าความพอดีนะพี่น้อง
แมนซอยสิ่งที่มันขาด
นะ เพิ่นเห็นเพิ่นอยากซอย เขามาเขาก็แห้งดีใจแล้วของมันมีเนาะสองปีแหละ
แม่น
<laughs>
เอ้าสมมาพาขวดแล้วเนาะพี่น้อง
หิวแห้งแล้วแม่นบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในได้อพี่น้องเด้อกดติดตาม อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องสวัสดี
มาดิ